ถ่ายรูปเบาๆ เช็คอินเบาๆ แต่ได้สิทธิ์ทานของอร่อย ถ่ายรูปและเช็คอิน Facebook แลกเมนูเด็ดราคาพิเศษ วันว่างๆ พาครอบครัวหรือคนที่รัก แวะมานั่งพัก จิบกาแฟเบาๆ ปล่อยให้เด็กๆ ได้วิ่งเล่นให้สนุก แล้วอย่าลืม หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปสวยๆ ในร้าน เช็คอิน K Phat Cafe รับสิทธิ์แลกซื้อเมนูสุดฮิตในราคาสุดน่ารัก ข้าวกะเพราเพียง สี่สิบห้า บาท ข้าวผัดหมูเพียง สี่สิบห้า บาท จากราคาปกติคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม K Phat Cafe คาเฟ่บรรยากาศอบอุ่นลำปาง เหมาะกับทุกวัยทุกครอบครัว เครื่องดื่มเข้มข้นกาแฟ ชาโกโก้ อาหารครบของคาวหวานครบจบ ไอศกรีมถ้วย โคน บุฟเฟ่ต์ไม่อั้น นักเก็ตเฟรนช์ฟรายถุงทองจานโปรดของเด็กๆ สนามเด็กเล่นปลอดภัย แทมโพลีนนิ่มเด้งสนุก สนามใสๆไว้คลายร้อน เก้าอี้นวดสบายๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ ร้านอยู่ถนนเลี่ยงเมืองลำปาง เลยสถานีตำรวจ เขลางนคร ห้าร้อย เมตร โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า หนึ่ง สาม เก้า สาม สี่ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด หก เจ็ด หก สาม หนึ่ง เจ็ด ถ่ายรูปเช็คอิน ทานฟินทั้งบ้าน